ก็โอเคครับได้ได้ได้ส่วนในส่วนที่เราไม่เคยรู้เราก็รู้เพราะว่าของอ่าของโค้ชเนี่ยโค้ชบอกในเรื่องของการเขาเรียกประสบการณ์จริงประสบการณ์ตรง
ค่ะ ค่ะ อาค่ะ ค่ะ
ซึ่งซึ่งเป็นสิ่งที่อ่าหลายๆคนถ้าเดินเดินเดินในเส้นทางแบบเนี้ย
ค่ะ
ก็ต้องเจอ
อื
อ่าผมก็เลยมองว่าเอออันเนี้ยมันมันเป็นเรื่องที่ควรจะต้องรู้
มค่ะๆ
อ่าสนใจก็ขอให้มาลงเพราะมั่นใจได้ว่าอ่าคุณจะได้อ่าข้อเท็จจริง
อืม ค่ะ
แล้วก็การในการเรียนรู้ที่จะ พัฒนาในเรื่องของการที่จะเป็นบริษัทอสังหาริมทรัพย์ได้
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ
คุณอะไรคะ
ว่าผมณัฐวงศ์ศิริยอดอรุณครับ
ค่ะ จากจังหวัด
ครับ จากจังหวัดนครราชสีมาครับ
ค่ะ คนโคราชนะคะ
ครับใช่ครับ
ค่ะ ทำอะไรมาก่อนคะ
อ่าปัจจุบันเป็นตัวแทนประกันวินาศภัยของบริษัทวิริยะประกันภัยครับ
อาบริษัทดัง ชื่อดังอันดับ
ใช่ครับครับ
หนึ่งเลยนะ
ครับใช่ฮะ
ค่ะ แล้วทำไมถึงคิดจะผันมาในเรื่องของธุรกิจอสังหาล่ะคะ
อ่าจริงๆก็คือในส่วนของตัวเองเองแล้วเนี่ยก็มีที่ดินเป็นของตัวเองด้วย
อื
อ่ามีมีจำนวนเยอะอยู่พอสมควร
ม ค่ะ ๆ
ครับก็เลยมีความคิดว่าอ่าถ้าเราสามารถที่จะพัฒนาได้
ค่ะ
ก็น่าจะดีกว่าไหม
อื
ก็เลยต้องหาความรู้ในเรื่องของการ
ม ค่ะ
มาพัฒนาให้มันเป็นอ่าเป็นรูปธรรมจริงๆนะฮะ
ค่ะ
ครับครับ
แล้วหลังจากที่เรียนไป หนึ่ง วันเนาะไอ้ส่วนที่จะมา
ครับ
อยากได้มาเติมเต็มอะ ได้เติมบ้างหรือยังคะ
ครับ ก็โอเคครับได้ได้ได้ส่วนในส่วนที่เราไม่เคยรู้เราก็รู้เพราะว่าของอ่าของโค้ชเนี่ยโค้ชบอกในเรื่องของการเขาเรียกประสบการณ์จริงประสบการณ์ตรง
ค่ะ ค่ะ อาค่ะ ค่ะ
ซึ่งซึ่งเป็นสิ่งที่อ่าหลายๆคนถ้าเดินเดินเดินในเส้นทางแบบเนี้ย
ค่ะ
ก็ต้องเจอ
อื
อ่าผมก็เลยมองว่าเอออันเนี้ยมันมันเป็นเรื่องที่ควรจะต้องรู้
มค่ะๆ ค่ะ แล้วก็ถ้าอย่างงี้นะคะ แนะนำไหมคะสำหรับคอร์สนี้ สำหรับคนที่สนใจเนี่ย บางคนยังลังเลอยู่เลย
ครับ อ่าจริงๆก็คืออยากแนะนำให้เพื่อนๆที่อ่าได้เห็นในในอ่าโปรไฟล์ของโค้ชหรือในเห็นในการการโฆษณาเนาะฮะว่าอยาก
อือฮึ
อ่าสนใจก็ขอให้มาลงเพราะมั่นใจได้ว่าอ่าคุณจะได้อ่าข้อเท็จจริง
อืม ค่ะ
แล้วก็การในการเรียนรู้ที่จะอ่าพัฒนาในเรื่องของการที่จะเป็นบริษัทอสังหาริมทรัพย์ได้ครับครับ
ค่ะค่ะ ขอบคุณมากนะคะค่ะ
ครับ ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ